เพจซุปเปอร์ไกช็อปขายดีเกมบริการขายรหัส Free Fire ราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ID Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบราคาสวยๆเพจซุปเปอร์ไกช็อปสาขา 2 รับฝากขาย ID Free Fire ค่าฝากเพียง 20 บาทเท่านั้น เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 90,000 กว่าคนขึ้นไปเพจจริงไม่โกงแน่นอน 100% ในเพจจะมีกิจกรรมแจก ID Free Fire ทุกสัปดาห์กันด้วยนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาบอกสูตรลับนะครับสำหรับการเปิดกล่องนะครับลุ้นลูกซองเขียวถาวรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมาย้ำกิจกรรมอีกรอบนะครับว่าเล่นยังไงเก็บยังไงนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการเล่นหาโทเค็นหัวใจนั่นเองเพื่อจะมารับนะครับกล่อง skin ปืนซองม่วงนั่นเองนะเพื่อจะลุ้นถาวรนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ต้องพามาดูในส่วน skin ปืนตัวนี้ก่อนนะครับว่ามีค่า stat เท่าไหร่นะครับสำหรับลูกซองนะครับบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับผมสำหรับ ลูกซองควงนะครับนี่นะครับนี่เขียวมรกตเลยนะครับสำหรับลูกซอง เขียวตัวนี้นะครับนี่เป็นไงสวยปะค่า stat ก็คือ damage บวก1นะครับความเร็ว reload บวกถึง2เลยนะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่-1นั่นเองนะครับนี่จะเป็นสีแบบนี้เลยสวยๆแจ่มๆเลยนะครับผม gm เอามาแจกนั่นเองนะครับผมมาทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูทางด้านของกิจกรรมมันก่อนนะครับผมก็จะอยู่ในส่วนตรงกิจกรรม BTS นั่นเองนะครับอยู่ในส่วนกิจกรรมตัวนี้นี่เลยนะครับผมก็คือจะมีกล่อง skin ปืนให้ลุ้น3กล่องนั่นเองนะครับแต่รหัสหลักพี่เนี่ยเก็บไปแล้วนะครับสำหรับใครที่มีรหัสไก่นะครับพี่แนะนำให้เข้าไปเก็บเลยนะครับรีบไปเก็บโทเค็นหัวใจเลยนะครับรีบไปเล่นกิจกรรมเพื่อจะรับกล่องมาเปิดเลยพี่เห็นในกลุ่มหลายคนเขามีโอกาสที่จะได้ถาวรเยอะเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะลองให้ดูนะครับเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปรหัส อันนี้ก็คือรหัสรองของพี่นะครับผมนี่นะครับรหัสรองเลยนะครับเลเวลเท่าไหร่วะพี่ดูก่อนนะนี่ นะครับนี่นะครับเลเวล1เลยนะครับเลเวล1ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับสำหรับรหัสนี้นะครับมาเดี๋ยวพี่จะเข้าไปในกิจกรรมให้ดูเลยพี่ก็เก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะนี่พี่ก็เล่นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เดี๋ยวพี่ขอรับ โทเค็นสายฟ้าก่อนโทเค็นสายฟ้าเนี่ยคือมันมาจากภารกิจรายวันนะครับเล่น1เกมเล่น 4v4 1เกมนะครับแล้วก็ top 10 1ครั้งนะครับแล้วก็สังหารศัตรู6คนนั่นเองก็จะรับมาทั้งหมด4สายฟ้านั่นเองนะครับนี่รับมาเรียบร้อยนะครับผม โอเคจากนั้นมันจะมีให้กดเริ่มนะครับเดี๋ยวพี่สอนเล่นก่อนแล้วกันเนาะนะครับไปกดเริ่มไปแล้วก็จะมีให้เลือกง่ายปานกลางแล้วก็ยากนะครับผมพี่ขอเลือกเป็น อันยากแล้วกันนะครับจากนั้นมันก็จะมีให้กดคลิกข้างล่างนะครับตรงนี้กลมๆสังเกตนะนี่เห็นไหมเราก็กดไปเรื่อยๆนะครับพี่แนะนำนะครับอย่าหยุดกดไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่แบบนี้กดไปย้ำๆเรื่อยๆนะครับจนแต้มเราถึงเท่าไหร่อ่ะจนแต้มเราถึง 50,000 นะครับคูณ 50,000 นะครับกดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับถ้าเราหยุดตอนไหนเนี่ย มันจะยังไงอ่ะ มันจะจบไวนะครับผม มันจะเกมเลยนะครับผมเล่นต่อไม่ได้นั่นเองนะครับเราจะเสียสายฟ้าไปฟรีเลยนะครับถ้าเราหยุดนะครับเห็นไหมตอนนี้พี่ 1,700 ละ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆครับผมนี่ 2,000 ไปเรื่อยๆครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ขอไปสัก เท่าไหร่ดี สักหมื่นไหม มันจะยาวไปไหมเอาสัก 5,000 แล้วกันเนาะ แต่คลิปมันจะยาวนะสัก 5,000 พอเนี่ยก็กดไปเรื่อยๆนะครับจนถึง 50,000 นะครับผม ปึ๊บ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 โอเค 5,000 พอเห็นไหมมันจะลดเรื่อยๆเห็นไหมปึ๊บปึ๊บ หมดนะครับ เห็นไหม แค่นี้นะครับพี่ได้มา 9,000 เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าพี่เก็บไปแล้วแหละนะครับ 160,000นะครับทีนี้เราก็มากดที่ร้านค้านะครับปั๊บมันจะมีรางวัลตรงนี้เห็นไหม ก็จะมีอาหารคู่หูกดรับไปเลยนะครับอันนี้ก็คือแต้มถึง 15,000นะครับแต้มถึง 25,000 ก็รับเป็นตั๋วโก3ใบนะครับ แล้วก็แต้ม 30,000 รับเป็นกล่องตัวนี้ skin ปืนโบย่า skin ปืนอะไรต่างๆนะครับกดไปปั๊บแต่ว่ากล่องลูกซองเขียวเนี่ยจะอยู่ที่แต้ม 40,000 นะครับผมถ้าแต้มเราครบ 40,000 เมื่อไหร่นะครับเราจะได้กล่องตัวนี้เห็นไหมนี่เป็นกล่องซองเขียวเลยกดรับไปเลย3กล่องฟรีๆครับผม แล้วก็ครบ 50,000 ก็จะเป็นตั๋ว Diamond Royale นะครับเรียบร้อยนี่เลยแล้วก็อีกรางวัลนึงอยู่ตรงนี้นี่เห็นปะก็จะมีตั๋วแลกเปลี่ยนปืนตั๋วโกนะครับแล้วก็จะมีกล่องปืนในตรงนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่กล่องปืนลูกซองเขียวนะครับไปทีนี้เราไปดูกล่องกันดีกว่านะครับสำหรับรหัสไก่ว่าจะได้ถาวรหรือเปล่านะครับแล้วก็กดที่แต่งตัวนะครับแล้วก็ลงมาที่อื่นๆนะครับอันนี้เป็นของรางวัลที่เราได้มาเมื่อตะกี้เลยนะครับนี่ก็จะมีตั๋วเห็นปะไม่รู้ว่าตั๋วนี้ใช้ได้หรือยังนะหายบั๊กหรือยัง ป๊อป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 หายบั๊กหรือยังเอ่ยตั๋ว EVO ยังไม่หายบั๊กอันนี้ตั๋วเก่าพี่นะถ้าตั๋วที่เฮ้ยใช่หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ มันจับเวลานะถ้าตั๋วได้มาเมื่อกี้ เฮ้ยตั๋วหายตั๋วไม่เข้าเหมือนรหัสหลักพี่เลย นะครับพี่เล่นแล้วตั๋วเอ้ไม่ใช่รหัสหลักรหัสรองอีกรหัสหนึ่งนะครับผมตั๋วเนี่ยไม่เข้า แต่ก่อนหน้านี้รหัสหลักพี่ตั๋วเข้าแต่ว่าสุ่มไม่ได้นะครับโหบั๊กเยอะเกินนะครับทีนี้เรามาดูทางด้านของ skin ปืนกันดีกว่านะก็จะเป็นกล่องแบบนี้เห็นปะนี่มีลูกซองถาวรด้วยลูกซองควงเขียวนะครับเดี๋ยวพี่ขอเปิดกล่องเกลือไว้ก่อนไปเปิดให้หมดเปิดให้หมดนี่เป็นสูตรครับมันเป็นสูตรนะเปิดกล่องอันเก่าออกให้หมดเลยนะครับหรือว่ากล่องอันใหม่หรืออะไรต่างๆเนี่ยเปิดออกให้หมดทีเนี้ยเหลือกล่องนี้ละมาเปิดเลยแล้วกันปั๊บ3กล่องทีเดียวปึ๊บ เกลือ โอเคไม่เป็นไรเราเหลืออีกรหัสหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเข้าอีกรหัสหนึ่งนะครับผมพี่ เตรียมไว้2รหัสนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับดูซิว่ามันจะได้กี่รหัสนะครับผมเมื่อกี้ก็ได้ไป24ชั่วโมงปะกับ3วันไหมนะครับนี่รหัสหนึ่งมา ไปต่อรหัสหนึ่งกันเลยนะครับผมดูซิว่าจะออกหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็รหัสไก่เหมือนกัน นะครับ มาดูซิว่าจะออกหรือเปล่านะครับ ปั๊บนี่พี่ก็เก็บไว้หมดแล้วนะครับผมเก็บไว้หมดแล้วนี่อันนี้มี120,000นะครับมาร้านค้ากดรับไปเลย ไปกดรับไปกดรับไป กดรับให้หมดครับ กล่องปืนกดรับไปกล่องปืนซองเขียว แล้วตั๋วครับผมแล้วก็อันนี้อีก3ใบ อีก3รางวัล มาโอเค ไปเปิดกันเลยทีนี้ ดูซิว่าจะออกหรือเปล่ามารหัสไก่2รหัสนะ พี่แนะนำนะครับให้เปิดกล่องที่แบบ เนี่ยปืนอื่นๆออกไปก่อนนะครับเปิดออกไปก่อน เปิดออกไปเปิดออกให้หมด เปิดออกให้หมดเปิดออกให้หมด โอเคทีนี้มันก็จะเหลือกล่องซองเขียวนะครับนะครับผมมันต้องได้สักรหัสเหรอวะไป ลุยทีเดียว พึบ โอ้โห เกลือ2รหัสโอ้โห แต่ว่าในกลุ่มเขาก็บอกพี่มานะครับว่าแนะนำให้เปิดรหัสไก่นะครับรหัสไก่มีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับพี่ลองละ2รหัสไม่ได้โอ้โหเรียบร้อยครับใครได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับลูกซองเขียวถาวรนะครับผมบางคนก็ออกง่ายนะบางคนก็ ออกยากนะครับผมก็แล้วแต่ดวงนะครับแต่พี่แนะนำวิธีการเล่นก็คือให้กดย้ำๆนะครับวิธีการเก็บโทเก้นหัวใจอ่ะให้กดคลิกย้ำๆย้ำๆรัวๆเลยนะครับกดรัวๆจนถึง 50,000 นะครับจนถึง 50,000 รัวๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ครบตั้งแต่รอบแรกเนี่ยมันจะเสียเวลาเพราะว่าเราต้องใช้สายฟ้านะครับ4อันทีนี้ถ้ามันหมดก็คือต้องรอ reset ตี 4วันถัดไปเลยนะครับมันจะนานนะครับสูตรพี่ก็คือให้กดย้ำๆรัวๆเลยนะครับจนถึง 50,000 นั่นเองนะครับเราจะได้รอบเดียวไปเลยนั่นเองนะครับโอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้มารีวิวประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกราบคำว่าสวัสดีครับ